อีกหนึ่งขุมพลังที่เหนือชั้นกับแทรกเตอร์ Yanmar Solis50 แทรกเตอร์อเนกประสงค์ขนาด 50 แรงม้า ใช้งานได้ทั้งงานนาและงานไร่ ด้วยคานหน้าแบบคาราโร พร้อม Limited Slip ทำให้ลุยหล่มได้ดี หมดปัญหาล้อฟรีขณะใช้งาน ด้วยเครื่องยนต์ 3 สูบ พร้อมปั๊มกระจายน้ำมันเชื้อเพลิงบอชสูบฉีดเต็มประสิทธิภาพ ระบบกรองอากาศแบบแห้งที่ทำงานเต็มกำลัง ด้วยใบพัดเหล็กกล้า แข็งแกร่ง ทนทาน ที่สุดของความสบาย ด้วยห้องโดยสารกว้างขวาง พร้อมเก้าอี้ระบบสปริง ลดอาการเมื่อยล้าขณะทำงาน คันเกียร์ถูกจัดสรรตำแหน่งได้อย่างลงตัว สามารถปรับความเร็วได้ถึง 3 ระดับ ส่งกำลังด้วยระบบเกียร์แบบ synchromesh แขนยกด้านหลังรองรับน้ำหนักได้มากถึง 2,000 กิโลกรัม ใช้งานอุปกรณ์ต่อพ่วงที่หลากหลาย ทั้งงานนาและงานไร่ สะดวกสบายด้วยชุดต่อพ่วงไฮดรอลิกภายนอก SCV Valve ระบบ Position Draft Control วงเลี้ยวแคบ ทำงานได้อย่างสมดุลทั่วทั้งแปลง ที่สุดแห่งนวัตกรรมแทรกเตอร์ Yanmar Solis50 ขุมพลังเพื่องานไร่